Jakaverse นะคะเป็นแพลตฟอร์ม ซึ่ง Apple นะคะเป็นหนึ่งในทีม Development นะคะก็คือเป็นคนที่ร่วมพัฒนา แล้วก็ร่วมต่อยอดนะคะกับทีมงานคนต่างประเทศก็มีหลายประเทศมาร่วมกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะหลาย ๆ สื่อนะคะยกย่องให้เราเป็นอันดับหนึ่งในเมืองไทย เพราะมีแบรนด์ดัง ๆ นะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ระดับประเทศ หรือว่าแบรนด์ระดับเอเชียนะคะเข้ามาร่วมเยอะมากๆและอนาคตเปิ้ลเชื่อว่ามันจะเป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น มันเราอยู่ในโลกของเราปัจจุบัน เรามีตัวตนของเราปัจจุบันค่ะแต่แค่เปลี่ยน environment ทั้งหมดเลย เปลี่ยนโซเชียลของเราทั้งหมดเลย เราอาจจะเป็นใครก็ได้ เป็นอวตารในโลกของ Jakaverse นะคะ แล้วเราอ่ะจะมีตัวตนในแบบที่เราต้องการจริงๆ เพราะว่าบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่อง physical ในร่างกายบางสิ่ง หรือว่ามีปัญหาเรื่องโควิดไม่สามารถเดินทางได้ อันนี้เราอาจจะแบบเดทออนไลน์ได้ ทานข้าวออนไลน์ได้ ไปชมคอนเสิร์ตได้ หรือว่าเรียนออนไลน์ได้ เพราะว่าเรามีการพัฒนาเป็น Arbor Academy ค่ะ เป็นสถาบัน AI ถามตอบได้แบบ real time 24 ชั่วโมงได้ทั่วทุกมุมโลกค่ะ